พระเยซูและครอบครัวใหม่ ยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปกติเราจะอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของพระเยซูในช่วงคริสต์มาส เพราะมีพระเยซูประสูติในโลกนี้ พระคัมภีร์บอกเกี่ยวกับมารดาและบิดาของพระเยซูคือ มารีและโยเซฟ วันนี้พระคัมภีร์ในพระธรรมยอห์นเราจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับมารดาของพระเยซูและเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวใหม่ เรื่องราวในพระธรรมยอห์นบทที่สอง เริ่มต้นด้วยงานสมรสที่หมู่บ้านคานา ที่ที่เหล้าองุ่นหมด ในตอนนั้นเหล้าองุ่นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในงานเลี้ยงแต่งงาน มารดาของพระเยซูมาหาพระเยซู และบอกพระองค์ว่าไม่มีเหล้าองุ่นอีกแล้ว พระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิด เวลาของข้าพเจ้ายังมาไม่ถึง พระเยซูฟังดูใจร้าย เรียกแม่ของพระองค์เองว่าหญิงเอ๋ย และบอกเธอว่าปัญหาของเธอไม่เกี่ยวข้องกับพระองค์ แต่มารดาของพระองค์จึงบอกคนใช้ว่าจงกระทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด พระเยซูทรงบอกให้คนรับใช้เติมน้ำใส่โอ่ง และจงตักไปที่ห้องจัดเลี้ยง และคนรับใช้ก็ทำตามที่พระองค์บอก จากนั้นน้ำในโอ่งจึงกลายเป็นเหล้าองุ่นชั้นดีอย่างน่าอัศจรรย์ พระเยซูตรัสว่าเวลาของข้าพเจ้ายังมาไม่ถึง แต่มารดาของพระเยซูรู้จักพระเยซูมากกว่าใครๆ ดังนั้นเธอจึงปล่อยให้ชั่วโมงของพระเยซูมาถึง พระเยซูผู้ทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น และเปลี่ยนคนจำนวนมาก ในที่สุดก็ถูกสาวกของพระองค์ทรยศ และถูกจับโดยปุโรหิต และผู้นำศาสนา พระเยซูปราศจากบาป แต่พระองค์ถูกตรึงไว้บนไม้กางเขน พระเยซูที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนมองลงไป ที่ซึ่งมีผู้หญิงและสาวกยืนอยู่ พระเยซูทรงเรียกมารดาว่า หญิงเอ๋ย จากนั้นชี้ไปที่สาวกข้างๆเธอ พระองค์ทิ้งพินัยกรรมสุดท้ายไว้ว่า จงดูบุตรของท่านเถิด แล้วพระองค์ตรัสกับสาวกคนนั้นว่า จงดูมารดาของท่านเถิด เป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดบนกางเขนสำหรับพระเยซู แต่พระองค์ได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างมารดาของพระองค์กับสาวกของพระองค์ซึ่งเป็นครอบครัวใหม่ ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเรียกกันและกันว่าพี่น้องในพระคริสต์ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเพียงการเปรียบเปย เราทุกคนที่เป็นพยานว่าพระเยซูได้ชนะความทุกข์ยากบนไม้กางเขน ได้กลายเป็นครอบครัวใหม่ ภายใต้พระประสงค์ของพระเยซู พระองค์บอกให้เรารักซึ่งกันและกัน เมื่อพระองค์ทรงมองเราจากไม้กางเขน พระเยซูอาจตรัสบางอย่างในทำนองนี้ ผู้ที่อยู่ทางซ้ายและทางขวาของคุณคือ มารดา บิดา พี่ชายและน้องสาว จงรักซึ่งกันและกัน